มาเริ่มท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าแรกจะเป็นท่าที่เรียกว่า lat pull down ฝึกกล้ามเนื้อบริเวณปีกนะครับ พยายามดึงบาร์ลงมาบริเวณคางหรือว่าหน้าอกของเรานะครับ ชักศอกลงมาขนานข้างลำตัว พยายามอย่าใช้มือกดลงไปมากนะครับ เพราะกล้ามเนื้อที่ได้เวลาคุณเอามือกดก็จะกลายเป็นหัวไหล่แทนนะครับ ท่าที่สองจะเป็นการจับบาร์แบบแคบนะครับ ท่าแรกจะเป็นการจับบาร์แบบกว้างใช่ไหม กล้ามเนื้อที่ได้มันก็จะเป็นปีก ด้านข้างใช่ไหม ส่วนท่าที่สองเนี่ยก็ปีกด้านข้างเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ เพราะว่าท่าที่สองเนี่ยถ้าคุณเล่นมันจะทำให้ปีกคุณเนี่ยยาวลงไปลึกจนถึงบริเวณหลังล่าง มันทำให้สวยกว่า ถ้าสมมติคุณเล่นบาร์กว้างอย่างเดียวเงี้ย เวลาคุณ เล่นท่านี้ท่าเดียวอะเวลากล้ามเนื้อที่คุณได้ปีกด้านข้างคุณก็จะแบบ มันไม่ยาวลงไปจนถึงบริเวณหลังล่าง มันก็จะไม่สวยครับ การเคลื่อนที่การดึงบาร์ก็เหมือนเดิม เอนหลังนิดนึงพยายามชักศอกลงมาเยอะๆ แล้วก็ เอ่ออย่าแอนหลังมากนะครับ ท่าที่สามจะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อหลังตรงกลางของเรานะครับ อ่าเรียกชื่อท่าว่า Machine Row นะครับ ใช้น้ำหนักที่เหมาะสม อย่าใช้น้ำหนักที่มันมากเกินไป แล้วก็เวลา ปฏิบัติเนี่ยให้ชักศอกมาข้างหลังแล้วก็บีบหลังนะครับ พยายามอย่าให้แขนเรามันงอมาก สังเกตว่าเวลาผม ทำเนี่ยศอกผมเนี่ยจะตั้งมุม เก้าสิบ องศากับข้อมือตลอดนะครับ จำนวนครั้งและจำนวนเซตในการฝึกวันนี้ผมก็จะเล่นประมาณ สี่ เซต แล้วก็เลือกน้ำหนักที่เราเล่นได้สาสามารถเล่นได้ประมาณ แปดถึงสิบสอง ทีนะครับ อย่าให้มันหนัก มากกว่านี้เกินไป หรือว่าอย่าให้มันเบามากกว่านี้เกินไปนะครับ ตอนผ่อนน้ำหนักมาด้านหน้าพยายามล็อกหลังให้ตรงๆ พยายามอย่าโล้หลังมาด้านด้านหน้ามากเกินไปนะครับ ท่าที่สี่จะเป็น shoulder shrug กลุ่มกล้ามเนื้อที่ได้ก็จะเป็นบริเวณ ต้นคอหรือว่า upper back นะครับ หลายคน จะเรียกท่านี้ว่า shoulder shrug แล้วก็ จะเอาไปเล่นในวันที่เล่นไหล่ แต่คือไม่ผิดหรอกครับสำหรับผมผมเอามาเล่นในวันที่เล่นหลัง เพราะว่าผมคิดว่ากลุ่มกล้ามเนื้อที่ได้มันคือ upper back หรือว่า หรือว่าบริเวณต้นคอเราของของเรานะครับ เวลาฝึกก็พยายามยกไหล่ของเรา ให้ใกล้ใบหูของเราให้มากที่สุดนะครับ ถ้าจะทำได้ ตอนขึ้นเกือบสุดแล้วเราพยายามเราใช้แขนยกช่วยนิดนึงไม่เป็นไรครับ ท่าที่ห้าท่าสุดท้ายเลยนะครับ จะเป็นการใช้ เครื่องเคเบิลเพื่อเป็นการย้ำกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณ อ่า upper back แล้วก็หลังช่วงบนแล้วก็ปีกด้วยนะครับ เคเบิลเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันมีแรงดึง ต่อเนื่องนั้นหมายถึงว่าเวลาเราไม่ว่าเราจะผ่อนแรงหรือว่าออกแรงมันก็มีแรงที่มาทำกับกล้ามเนื้อของเราตลอดนะครับ แต่คือส่วนมากส่วนมากผมใช้เป็นท่าท้ายๆเพราะว่าเราเล่นดัมเบลมาเล่นบาร์เบลมา free weight มา พอมาเล่นเคเบิลเนี่ยท้ายๆเนี่ยแรงเราเริ่มหมดแล้วเคเบิลเนี่ยจะเป็นทั่วเป็นตัวช่วยประคองให้เราให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยทำงานได้ตลอด